ไม่ยังครับไอ้เสม
วันนี้ออกล่าเหยื่อนอกสถานที่หน่อย สมิงการยาง
โอ้ยป้ายป้ายไงโตเดี๋ยวเว้ยสมิงการยาง เออ
สมิงการยางวันนี้พามากินหมู
อ่า
นี่ วันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบแปดเล่มเอกสารพร้อมโอน
ขาตั้งไทเทเนียมด้วยพี่
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
<laughs> มาผู้ใดที่หาสองล้ออยู่
ครับ
เล่มเอกสารพร้อมโอน
เล่มเอกสารครบ
อ่า
อ่า
โอเคนี่ภาษีปีหกแปด
หกแปด
ควันไหลวะลูกพี่
ควันไม่ไหลครับพี่ควันดังอย่างเดียว
ควันบ่ไหล ไหลเป็นน้ำมันเครื่องเลย
พี่ พี่เปิดไมค์หน่อยครับพี่เสม
ไหลเป็นน้ำมันเครื่องเลยบ่
อ่า
โอ้โห โอ้ของแท้ของแท้
ทะเบียนสวยด้วย
เออ เอาพี่น้องตะเลขไว้เสียมจะเอาไว้ใส่เอง
ครับ
คันพี่น้องขอซื้อก็จะขาย
อ่า
นะสีส้มจี๊ดด้วย นะเป็นเวฟร้อยสิบไอสตาร์ทมือนะครับนะสตาร์ทมือไม่ไหลไปไหนวะเนี่ย สี่หมื่นโล โอ้ของแท้ของแท้ พ่วงซาเล้งได้ไหมนะรุ่นนี้ทนขนาดทนดีขนาดเนาะ
ได้ครับ
นะสมิงการยางเดี๋ยวนี้เป็นไงจับรถเก่าขายด้วย
ครับ
มีรถเก่ามีอะไรอีก มอไซค์
มียาง มียางเก่าด้วย
ยางเก่าโคโยโตโคโยตี้ไม่เอาแล้วนะ
ยางใหม่ เอาละ
ตัดตัดผมแล้วหล่อเลยอ่ะ
ครับผม
เออ ตัดผมแล้วหน้าเด็กลงเลยอ่ะหน้าใสด้วยนะเดี๋ยวนี้
<laughs> นะ เดี๋ยวนี้เป็นเสียสมิงการยางแล้วนะครับ
อ่า หลังจากเขาขายที่ได้
เออมีทุนเป็นหลายร้อยล้านแล้วตอนนี้เอ
อ่า
อใครดูถูกแกไว้นี่ไม่ธรรมดาตอนนี้เป็นเสียแล้วนะ
อ่า
พี่ผม
รับปะยางรับทำอะไรบ้างโฆษณาหน่อยรับทำอะไรบ้าง
ก็เปลี่ยนยางป่ายางเนี่ยนะครับ
เปลี่ยนยางปะยางถ่ายน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนยางไปยาง
ครับ แล้วก็หารถให้พี่เสม
เออหารถจับรถขายอีก
อ่า
ของแท้บริการดูรถถึงที่
และ ล่าสุดอาชีพเสริมอีก
อะไรอีก
เปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ คุณ
จริงเหรอพี่รับเองเหรอเอาทุกอย่างเลยเหรอ มีโทรศัพท์ ไอโฟน เครื่องละไม่เกินพันมีไหมจะซื้อให้หลาน
เดี๋ยวมีกำลังหัด
กำลังหัดทำ
เอาคันนี้ครับเป็นเวฟร้อยสิบไอครับพี่น้องจะขอซื้อต่อเดี๋ยวจะเปิดราคาขายให้ถูกๆครับเล่มเอกสารพร้อมโอนผู้ใดจะเอาเข้าไปแม่นไปโอนไปซื้อเจ้าของแล้วก็เอาไปเข้าเองได้เลย
อืม
นะในราคาถูกๆเพียงแค่ หนึ่งแสน <laughs> หยอก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยอ่าขายได้ไหมราคานี้
ได้
ได้ไหม
ได้
แย่งกันไหม
ไม่ฮะ
แย่งกันไหมราคานี้
แย่งแย่ง
<laughs> แย่งกัน
เพราะว่าจัดจัดไฟแนนซ์ได้สองหมื่นกว่าบาท
จัดไฟแนนซ์ได้สองหมื่นกว่า
ครับ
เราขายแค่หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ใช่
อ่า โอ้โหเครื่องโคตรดีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับชุดโอน
ล้อล้อหน้าขึ้นเป็นแม็กล้อหลังขึ้นเป็นซีเดใช่ไหม
อ่า
มันจามเถอะละไอ้
เด็กมันถอดเอาไป
เออเด็กมันถอดไปไม่เป็นไรนี่แหละจับดี จับดีจับดี สีส้มด้วย ก็หายากแล้วสีเนี่ยเนาะ
อืม
อันนี้ลูกค้าเอามาถ่ายน้ำมันเครื่อง
จ้ะ
เจ้าก็เลยถาม
สมิงรักขายเลย
ขายเลย
สมิงก็เลย
รักรถลูกค้าขาย
<laughs> ขายบ่ดิ เจ้าถามเขาคือยังไง
ถามกันแหละ
ถามเพิ่นว่าขายบ่ออกทำไมรถเพิ่นบ่
จ้ะ
เออเดี๋ยวติดต่อให้มัน <laughs> ของแท้ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วไปคิดค่าถ่ายน้ำมันเครื่องเขายังเนี่ย
คิดแล้วครับ
คิดแล้วแต่เขาขายรถ <laughs> โอเคครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย สนใจติดต่อเข้ามานี่เอ๊ะเป็นไงขับเมื่อกี้นี่ขับดีปะ เกียร์ไม่มีปัญหาเนาะเครื่องไม่มีปัญหาเนาะ
จ้ะ
รุ่นนี้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนคันเกียร์
อ่า รุ่นนี้แบบว่า รุ่น ขวัญใจคนจนเนาะ นะพ่วงสาหลอกซาเล้งมีลูกมีหลานเต็มบ้านก็พ่วงกันเลยสามคันสี่คันเดี๋ยวนี้ยังรับรับทำซาเล้งอยู่ไหม
ยังไม่ได้ทำอยู่
ยังไม่ได้ทำ
แต่แต่รับอยู่ไหม
ยังยังไม่ได้รับ
ยังไม่รับเนาะ
<laughs> ทำไมขาดทุนเหลืออะไร
ไม่มีคนช่วยทำ
โอ้ไม่มีใครช่วยทำนะงานเยอะงานเยอะ <laughs> คนเดียวงาน
งานราชงานหลวงมันเยอะ
กัน
คนคนของประชาชน
เออรุ่นรับตัดผมมีใช่ไหมเนี่ย
เออ
เสริมสวยอีก
แม่บ้านแม่บ้านทำ
อ๋อแม่บ้านเสริมสวย
เสริมสวยก็รับอีกอ้าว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 
เออ โอ้รับจบทุกอย่างที่สมิงการยาง
เดินเดินไปบ้านรับไหมครับ
เดินไฟบ้านรับไหมล่าสุดจะออกรถสไลด์มาวิ่งงานเองแล้วนะ
อ่า
อ่า โอเคครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับรถอยู่สระแก้วนะครับเต็นท์รถดีที่สุดสระแก้วเมื่อนี้เสียมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ